ความปุกปุยยามเช้านี้ ในที่สุดเราก็หาเจอว่าละอองขาวๆมาจากต้นหลิวค่ะ ชื่อเรียกว่าหลิวเหมา เหมาว่าขน หลิวก็คือต้นหลิว ขาวๆฟุ้งๆที่ลอยอยู่นี้ไม่ใช่หิมะนะทุกคน ตอนนี้คือฤดูใบไม้ผลิในฮาร์บิน แล้วก็จะมีดอกไม้บาน แล้วก็จะมีพวกเกสรดอกไม้แบบนี้ปลิว อันนี้ฤดูนี้ใครแพ้เกสรดอกไม้ก็คือพกยาแก้แพ้มาเยอะๆได้เลย แต่ถ้าไม่จะ enjoy กับการถ่ายรูปมาก เพราะว่าดอกไม้พวกนี้ปลิวเหมือนหิมะเลย เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆ